อั้งท่อเนาะที่ว่าสร้างท่อไว้นะ่ะเพิ่นกำลังสีมาส่งว่าสันพี่น้องไงมาแนี่คือยังบ่เห็นยังอยู่เนาะพี่น้องเห็นแต่หัวปลอปลออยู่ทางนี้อ่ากำลังมุดน้ำอยู่ว่าสันป้าโตหอดน้ำเดี๋วบ่อันนี้พี่น้องเไยโอ้สบายดีเดอ้อทางนี้เนาะสบายดียดป้าโตมาเลยเดอ้อพี่น้องเไยน้ำเอ่ออันนี้คุดในายาเนี่พอดีเลยไนดะ้ทอนี่เนาะซุปลงเลยบ่ซุปลงเลย แบบอเอ่อขุดลงน้ำเอาใส่น้ำบ่ปกติเลยเผื่อยันมันเจือนเนาะเจืบบ่อกเจือนเออเนี่ยมันโกนเกาโกนเข่าได้ห่าเออขุดลงหลักแล้วได้ต่อถอดมาก่อนจ้างนักประดาน้ำมาเองได้พี่น้องเอ้เมืม่อนี้มุดน้ำน้ำขุดน้ำเนาะล่อท่อก่อนบ่บ่ทานก็ฉับชั่นก็เก่าเลยอย่เออมันหยดลงหยดลงเนาะล่อท่อก่อนใส่ขึ้นมาก่อนเฮ็ดดีได้จะขึ้นได้บานนี้บ่ไมมไป็นกายลงน้ำบ่ ตูมพี่น้องใส่บ่ปาโทษพี่น้องเลยเนอะตัดภาพมาพี่เด้อบันนี้พี่น้องเลยอ่ามาเบิ่ง อีกหนึ่งครอบครัวนี่ก็ได้พี่น้องเลยเนาะเป็นครอบครัวของไอซูลวัชันพี่น้องเลยเนาะกับน้องต้นป้าเท่าพี่น้องเลยกำลังเพิ่นกำลังกลุ่มขมุมตักน้ำตักท่ากันอยู่วัชันพี่น้องเลยเนาะกำลังสิขุดสร้างป้าพี่น้องเลยเอา้าเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเฟีอนกันเบิดสู่สู่สู่คนคือเกา่าพี่น้องเลยเนาะ โพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ครับบรรยากาศแบบหนาวๆมือนี่เนาะฝนตกปล่อยๆพี่น้องเอ้ดินย่อยลงสร้างเป็นพี่น้องเอ้เนาะขนเข่าขนนำ้ำน้ำกรบปุ่ท่านหลายขู่หลายคนเซ่เขาปลูกอีกแล้วอันนี้พี่น้อง,งเอ้ก็เห็นทางอ้ายเพิ่นโทรไปหาพี่น้องเอ้เนาะว่าทางท่อเนาะที่ว่าสร้างท่อไว้นะเพิ่นกำลังสีมาส่งว่าสันพี่น้องเอ้มาแต่คือ,อยังบ่เห็นยังอยู่เนาะพี่น้องเห็นแต่หัวปลอกปลอกอยู่ทางนี้ อ่ากำลังมุดน้าอยู่ว่ะชันปาโตหอดน้ามเ <ś c oughs> ดีบบ๋ยวบอันนี้พี่น้องเลย <ś c oughs> โอ้สบายดีเด้อทางนี้เนาะ <ś c oughs> สบายดีป <ś c oughs> าโตมาเลยเด้อพี่น้องเลยน้าเนาะ <ś c oughs> สบายดีอ้ายเนาะเอออันนี้พนเอกอ่าอ้ายคุดเพื่อนทางนั้นเนาะโอ้คุดหำคุดมาครับว่าบุญเพ,พื่อนเมืองนี้พี่น้องเลย <ś c oughs> มากันสองคน ปาจ้างนักบาานําบ่มานี่โอโทพี่น้องเอ้ยบ่ไนํามุดนนําหมน้ําไปาแ่ะอ๋อโตพี่น้องเอ้ยมันมันเห็นน้ําด้อีนี่เนาะได้จักเม็ดได้อ้ายนี่คอด้บ่2เม็ดบ่ดอกกําลังเม็ดเม็ดกเนาะโตพี่น้องเห็นตัวหัวปออปอออยู่นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไ,ไว้ดวได้น้ำเนาะตักน้ำไว้ได้นี่พี่น้องเลยโอ้เอาส่วนนับบาทนี่เปลี่ยนดินทรายเนาะใช้เอาทา้งไรก่อนคุณบ่ฮึบโอ้ยพี่น้องเลยเป็นทรายแบบดินทรายละเอียดเนาะจั่างพ่อเพิ่นยังบอกว่าเจาะน้ำบ่ดได้พี่น้องเลยส่วนลาย อ่ามันเป็นดินทรายมันสิบีบออกดีดออกอ่าโตโอ้โอโอโจกไปน้ำน้ำออกมาน้ำบาดนี้เนาะมันสิได้เดือดอยู่บ่อไอ้บาดนี้ได้รอบอ่าใช้แล้วขู่ทุนใช้เอาเอาใส่ขู่เอาบ่โอ้ขู่แล้วก็เอาซื้อไม้เด้อดไปจักอันนี้เนาะยังมไม่ไหมอยู่พี่น้องไอ้ขู่อ่า,าทอเออใส่ใส่ไออันน่้มาพนว่าท่อคือ,อยังบ่เห็น อันทอพันธุ์ยังก็ไปส่งเท้าโดยสร้างน้ำพันจักอันก็ะหกแท่งหกทอนโดยโอ้พี่น้องเอออันนี้คุดได้ยานี่พอดีได้ทอนี่เนาะซุบลงเลยบ่ซุบลงเลยแบบอ่าเอาคุดลงน้ำใส่น้ำบ่ปกติโดยเผื่อยานมันเจือกเนาะเื่อกันเจือกเออเนี้ยมกลอนเขากลอนเขาได้ใช่ปะ เอคุดลงหลักแลาวได้ตอทอมาก่อนจานะ้างนักประดาน้ำมาอเองได้พี่น้องเลยมัน,นีมุดน้ำน้ำขุดน้ำเนาะมีผู้เดียวนี่ยเราะเราผู้ดเดียวนี่แล้วใช่คือเมาประหยัดแท้ไายคือบัหาทีมงานเนยได้ผู้เด,เดียวแล้วก็ไหวเนาะว้<ด>โอ้ยพี่น้องเลยไ้อ,อกอมีหลายคนใช่ไก่น้อยตาตุม่มตัวเดียวกัน หาหมูมากินน้ำก็ได้ดอกจ้างมาได้หลายได้นี่พี่น้องไก่ตะตุ่มตัวเดียวนึงโอ้อทอ่อเนาะกำลังพี่น้องเลยเออนี่ถ้ามีท่อนี่เรา,าเวหยิกแล้วได้ป่านนีเนาะอันนี้เราถ่าท่อน้ำได้ว่าสันพี่น้องเลยเนาะอ่าจะขุดไปลายก็ย่านอ่ามันเจือนว่าสันพี่น้องเลยโอ้อ่อนอยู่น้อยเนาะ ออนอ่อนสบายยืนง่ายขึ้นง่ายขึ้นรถพี่น้องเลยโอ้ส่วนสามสิบปันเขาห่านเออส่วนเออแบบเอาบอจาส่วนก็ได้คันนี้อ่อนอออ๋อปู่พี่น้องเลยตุบตับตุบตับหน้านี้มันสีบล็เข้มโมยังบล็อกอะไรเบิ่งมื่อนำบล็อกเค้มมือก้อยขุดนั่นหนึ่งชิมเบิ่งนะบ่มันหอมอันนี้อันยังก้อนนี่เฮ็ดยังก้อนนะ คบอกเ่อนนั่นนี<อ>่แหล้วคุดทางคุด,ดที่คุดทางเพื่อนเนาะเอิ้นน้ำแข็งน้ำค่าเพื่อนคันหาข้างนี้เรากับพี่น้องเลยเนาะนางธรณีคุดบุกทีบุกทางเพื่อนเอิ้นบอกคอพ่อเ,เออเป็นอย่างมากมันจังบ่มีแนวติเนาะไปน้ำค่ามาน้ำแข็งแล้วเนาะเอาเอาเอให้เห็นน้ำเห็นธาเออเห็นน้ำกับน้ำแบบใส่ได้กินได้เนาะ เออมันจังสีพัฒนาไปเติมพี่น้องไงมาเห็ดมาสร้างนี่แล้วอันนี้กับอะไรมาบุกอะไรลบลูแต่อย่งไดเนาะเอ้าผู้พี่น้องไงพักข้าวเที่ยงนะพ่อเอาอยังให้เพิ่นกินคือแข็งแห้งแทมือ,น,น,น,อนี่นบ่เกินเพิ่นว่าเอ้ากินมาแล้วแต่เฮือนวะโอ้พี่น้องไงเฮียนบิชาใส่ตันบ่ะนีก่ก็เกลีเดแท้เนาะโอ้ยเออข้าวเดียวพี่น้องไง พอเลยล้องโตคือเก่าเลยล้อท่อก่อนบ่อบ่อถ่ายชำชุนคือเก่าได้หมดมันโยดลงโยดลงเนาะล้อท่อก่อนใส่ขึ้นมาก่อนเฮ็ดที่ได้สิขึ้นได้บาดนี้บ่อไม่ไป็นกายตงน้ำบ่ปุ๊บอึ๊บปุ๊บตู้พี่น้องเไยเนาะเอ่อเราต้องได้ตักน้ำน้ำได้เนาะจ่าจ่าจ่าต้องได้ตักน้ำออกน้ำพี่น้องเไยเพราะว่า ยามนี้มันเกิดโมเมนต์หน้าเร่งคักเนาะหากัวิทย์ผ้าวิทผลเมื่อกี้นี่พี่น้องเลยแต่กับกลลงเลิกนี่ที่สุดนี่ได้เท่าไรไอ้กลาว่าอยู่ประมาณหกถ่อหกถ่อเชือกเอาลงเลิกกูหันได้ปะประมาณสิบสินะมันชิบมมีผูกุแก่แหละชูโมมีผึ้งขี้ต้มขึ้น <c oughs> <c oughs> เอา้าหนีแล้วชอยกันนี่แล้วพี่น้องเลยเนาะหอา่อา,ไไออาทีมงานมาเพิ่มอีกเดีย๋ยวน้องนี่เดียวพี่น้องนเลย มันเกิดปะโทษนักต,ตัวเองพูดได้เนาะโอ้โแกเถ้าฝนเกลใส่ทองอะไรมาชอยแล้วนี่แหละโดยเพื่นได้กับจ้างคนอื่นกันให้เปแม่นห่าร่อยโฟเขตบ้านใหม่เซนนีทำแม่นห่าอ่ายพี่น้องไอ้นี่กระต่างซอยกันเนาะต่างซอยเพื่อนเอาเท่าไรใช้หนี่เพื่นเอาเม็ดแต่แสนแม่งไรนะโอ้สัตพี่น้องไงเอ่อในนี่เนาะเพื่อนบอกมาว่าให้คุดลักสองรักคนละพัง เนาะเอาพอได้เกนนะหาลักเกนมาเด้อไอเด้อเนาะหาลักเกนมาใส่ข้างนั่นข้างนี่วัวสือวสีเฮ็ดไปไปนี่วัวได้ได้ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้คุดหันเออแล้วก็ทคุดลักนึงเนาะแล้วก็เอาไม้ตอกพอได้ดึงอันวขี้ดินขึ้นมามันจะวัวนักชุ่มเจ้าเนาะเออแล้วก็สืไว้เกน้ำเด้อแล้วพี่น้องเไยมีอยู่บ่หมักอันยังเพิ่นเอิญหมักล่อหมักล่อบุคลมีบุคลมีทางนี้เนาะ โอ้บริสุทมาแถวเซนูเฮาเนาะนะถามเมืองน้ำห่านเพื่อนชองชิมีพี่น้องไงป๊อปเบเดียวพี่น้องไงเนาะผู้น้ำอ่าโทมันสีบริจ้างให้อ้ายเพื่อนหมดน้ำอีกเชียวอันนี้เนาะโอ้เอ่อคุดน้ำ๋ยวออกไปน้ำน้ำเนาะแต่ว่าอ้บริบริเค็มใน,นอย่างนะ้อง เจ้ลองยังเบิ่งอยู่บ่ลองนะเนี่ยคอยอาบน้าเบิ่งไม่ย่อยใส่ปากบบิ่งเข้มเลยเล่นเจ้าของบ่ใช่ครับขันกันเข้มอย่างนี้หนึ่งเออแต่มันกิสิอันใช้ได้อยู่ดอกเนาะอาบียังนี่เนาะเส้นในี่บ่เค้มเส้นนีนมันบ่เข้มขึ้นไปแค่นะเข้มป้องกันน้ำเนาะคุดมันเป็นดินลงไปมันถือถือเป็นหินขาวหินขาวแล้วก็ดินดาบขาวน้ำใส้น้ำ แต่ว่าเขาคุดลงไปนี่เขาต้องเอาซอ่ต้องใช้น้ําตลอดเนาะมันจังบวชเชินเนะาะเออพี่น้องเลยดูน่าหันเด้กับชิกคือกันนะอันนี้อันเนอะใสายสายคุดบ่อนี่สายคุดแหละสายคุดสายจกนี่พี่น้องไงใส่ง่ายเนาะโอ้ย,ยพักมาเกินก็บมาได้ได้ตามฤดูมันมันเจอแล้วเกี่ยวกับเขาแล้วพอมาเห็ดเวียกเสร็จแล้วแล้วแล้วบ่อเจ้าแล้วแล้วหยบร้อยไปเลยเรียบแล้วได้จะชอบปีนี้ได้ประมาณ ลายปีชิปเนี่ย๋อโทษเสี่อเอาไว้ใช่อันนี้เนาะโอ้ยอยู่ในทงนี่ไปเบิดแล้วเอ้าเออร์ตขายเบิรแล้วได้ร้อยปลายร้อยแปดสิบบาทสั่นพี่น้องโอ้ยเนาะจงไว้กินหนาวชิปเนี่ยจะว่าหน้าลายพอสมควรได้เฉยทีเออจะอันขอโทษขอให้เด้ออันไอซือจังใดก็ซือดองซือดองไอดองดองไอกี่ดอง กี่ดองก็ได้โอ้เถิงก็ได้เออลองถ้เถิงพี่น้องลองเทิดเทิงเออเนาะอ่าพิ่นสายขุดเพิ่นเนาะเอาลองเบิ่งเด้ออ้เด้อเนาะกะพุ่นแลเท่ามันแล้วมันทั่วพุ่นแลจังสิจ่ายให้ก็ได้เงินคําจะได้อยู่บ ได้อยู่มีปัญหาเนาะขายหม่่นนึงงพี้ออเยยังมีอยู่ดอกเนาะโอ้ยพี่น้องเไยเจอแล้วสามพี่น้องเไงเจอสายคุดอารมณ์ดีแล้วที่นี่เนาะอ่าก็เพิ่นว่ายังโดนเติบบ่สิมาส่งท่อสมองนึงเราสมองหนึ่งท่อเท่าไรก่อนเจ้าบ่านมึงนะท่อหนึ่งแสนซาวแสนซาวเจ็ดท่อมื่อก่อเจ็ดแสนซาวหกหกท่อโดย เออจังสั้นเดียวว่าจันทร์สีผ่าเงินไอนให้ืจ่ายให้เพื่อนได้กันได้เสิรเด้อเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนว่าสีพามาบุญสารวัตรนี่แล้วมาหยุกซอยมาแล้วพอมีโซอยม้ออยู่เนาะโอ้ยพี่น้องไงสิได้ยุ่งเองได้เสิรชุมเจ้าเด้อเนาะเออเออใครอยู่มีสางคุดสางนั่นเพื่อนเนาะใช้ชาอันบักคำไปทั้งในแหละไปองเฮียนได้ประจันเลยโอ้ต่างใจทำใจเฮียนใช่พี่น้องเไยมาบุพบุพเพื่อนจักเถื่อเนาะ เป็นที่ไทยเชินอันนี้เพิ่นสิมาดันให้มื่อไรอันนี้บอกเพิ่อนนะมหาเพิ่นบอกแล้ววัดนี่เพิ่นวัดเพิ่นวัดสิมาเบิ่งมาอนี่ยังบ่เห็นอ๋อพอดีทางเมวันสุริเพชรเพิ่นนี่แหละพี่น้องไงเนาะเพิ่นสิปรับหน้าดินให้เจ้านี่แหละให้มันเพียงว่าสั่นพี่น้องเลยรันขึ้นมาเพิ่นให้ดันอยู่แถวนี้เนาะดันอยู่หนึ่ะโอ้ไถขึ้นมาพี่แล้วพี่น้องเลยอ่าให้มันพ่นดินเด้อ้เด้อเนาะให้ทอ เออให้พ่นอยู่แล้วพ่นจักอันนึงพุ่นแล้วเนาะมันจังไก่กานาบุงมันจังบ่ตกเนาะเออเพื่อเฮาถมเฮาหยังอีกพี่น้องเอ้ยเพื่อเฮาถมดินขึ้นมาอีกเฮาให้มันพ่นเอ่อแน่ว่าซั่นคําว่ามันยังลกยังอยังบ่ลกบ่ได้ก็สั่งมาอีกก็ได้เนาะถ้าขุดลงได้หั่นนะเพิ่นว่าบ่อยากให้เฮ็ดหลายเทื่ออยากให้เฮ็ดเทื่อเดียวเลยว่าซั่นเนาะถ้าเพิ่นขุดลงฮอด10เมตรได้ก็เอา10เเด้อเนาะ อืเออโดยเออใส่พี่น้องไงเราจะมีเครื่องอยู่ของกินมาให้ทางสสยจกสายเจาะเพิ่นเนาะมันนี่กะเดียบไปเบิ่งก่อนมีอย่างพี่น้องไงป้งไก่ตายภาคช่าหมจักเนาะมาต่อป้งไก่ตายภาคไก่ประกันโอเคพี่น้องไงเนาะเราจะซื้อหลายยางลายเนวมาให้เล่ามันนี้พี่น้องไงเอ่อทางป้งกงป้งไก่แล้วก็เสือไหมมาให้เล่าอีกน้ำเนาะเพราะว่า ทางแม่เพ e. e, no. e. e. no, e. no. no. ิ่น no. ว่าโอ้เห็นมันหนาวแล้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอ่อหนาวแล้ก็ซื้อเสื้อกันยาวมาให้ลูกเราเนาะแล้ก็กับทางอ้ศูนย์เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนซะเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อศูนย์ตลอดบ่มีจักเทื่อเนาะขอเอิ้นเพิ่นอ้นึงแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เนาะเออไปซะพี่น้องเอ้ยมามอบให้เพิ่นก่อนเนาะโดยโดยอ้เอ้าเนาะกะ เอาไว้ยุกย่อให้สายคุดเพิน่นนี่แล้วเ<ด>นาะมีทางปิ้งไก่แล้วก็ทางเครื่องในเครื่องยังอะไรพี่น้องไงเด้อเนาะเอาไว้ให้เพิ่นกินซะแล้วก็นี่เบิ่งเห็นเนาะเบิ่งนางมบงก้อนพี่น้องเลยอันนี้เสื้อของลูกชายเด้อตัวนี้เนาะให้หมอหัมนั่นนุ่งไปของหัมมุเฮียนเนาะเพิ่นคือสิมักอยู่วัยรุ่นพี่น้องเลยเสื้อแขนยาวเนาะเออหมือนันเพิ่นใส่อยู่บ,บอาา<ส>่อาจารย์ซี เออพี <t oms> hey, an, Eu, ่ต่อเห็นฮ่านพี่น้องเอาตัวนี้ให้เจ้าตัวนี้เด้อเนาะเสือส่งเห็น nhau กันนาวพี่น้องไงย่างดีเลยซบซบพุงยุ้อซบพุงยุ้อซบให้เบิ่งงนี้เออเมียนชื่อญ่ทบจักพี่น้อไงคนคนคนเตะชอบฮั่นตัวชบเขาเนี่คือตัวน่นของโลกฮั่นคือตัวน่นของโลกภาษาบอกนะโอ้โหดีได้อยู่ดอกเนาะเออ เอาแบนทำนะเนี่ยเอาตัวนี้วันนี้พี่น้องเลยใบหนุ่งกับคำกับคืนเนาะออกเวียกออกงานมันจังโบนาวว่าสันพี่น้องเลยปออโทหลวงฮอดลับบอดนี้พี่น้องเลยเนาะไอหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อซื้อใหม่ให้เราซะเป็นมวกบอลเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเนาะโอ้เนาะอันเธอหนาเธอไหนกับสีชื่อมีดโกนเนา่เพล้วนี่พี่น้องเลยเนาะคือโจ้ได้ดอกเลย เพร่าแต่ที่คค <c oughs> น,นี่โด่งว่ารุ่ที่จ้าหน้าที่่าเออคือว่าเมื่อวานนี่ทรมาคือว่าไปนั่นบ่ไปนดีไปไป,ไป,ไปเฮ็ดยังเฮือนดีไปซอยเวียดซอยงานเพื่อนอ๋อไปเวียเป็นยังกอเพื่อนเป็นพันโล่งบ่เป็นโดยเป็นซับเบอร์นนเารนาะ,ะเพื่อนเนาะซัเบอร์กับแมนอ๋อเกี่ยวกับอันหีบกับโล่งี่หูเบิดเนาะโดยพอได้เข่าได้น้ำมาเกือกใกล้เกือกกลางฮาพี่น้องเไยเราก็ได้ เนาะไปไปแนวนี้เพิ่นนี่พี่น้องเลยเพิ่น,งงนสิไปซอยทั้งวัดและะว้วก็เวลาวัดมีเวียงมีงานเนาะอ่าลงไปสดไปซ่วยสังกะรีกับ,บ่แม่นเนาะโดยแล้วก็สิเอิ้นซัพพลเลอร์กับแม่นพี่น้องเลยเป็นเฮือนดีพี่ตายแล้วไปสดไปซ่วยได้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเลยเอาบัดน,นี้กะเดี๋ยวอาจารย์ซีมอบเงินให้เนาะไปมอบอยู่พุ่นก็นได้เนาะไปแต่อันนี้เอาไว้ก่อนเด้อเอาไว้ให้ให้เพิ่นกิน เป็นทางเมยวันช so ja, ุด uh, ิเพชรเพื่อนน่ะเอาเอาฝากเนาะอ่ะนี้มาฝากกันดูกเด้อเออเดี uh, ๋ยวสิมาจ่ายเงินค่าท่อก่อนพี่น้องเลยเนาะว่าจันทร์คือสิอบ่าและพี่น้องก็สิได้พาบ่อบุญเพื่อนไปครับของฝากบาทสนเนาะของฝากมาจากฝั่งไทยผู้พี่น้องเลยว้าท้อเนาะเอ่อหันป้าวมาบ่อนี้พี่น้องเลยน้ำ เพราะว่าเราซองยังเราซองขิดงอน้านี่มันมันต้องได้ตักขึ้นตลอดได้น้อยเนาะจะจะจเอออย่างเั่นเจ้าต้องขุดลักอยู่นี่อันนึงก้อนเนาะแล้วเอาไม้สีใหญ่ใหญ่ในเรื Ugh. ่อยอย่า hmm. มันหักเลยพี่น้องเนาะยังยังยังขึ้นขึ้นได้อยู่ถุงเขาอยู่มื่อยขึ้นขึ้นได้ดินทำลึกลงไปอีกแล้วโบได้ได้เนาะประมาณหาทอนี่ยังขึ้นขึ้นได้อยู่อ๋อโทอพี่น้องเอ้ผู้ มันสีเจือดออกเจือดออกเลยเนาะข่าวฮาวบัวไช่ลงนำเนาะโกนเข้านั่นอีกไปทำได้ป่ะเนี่ยไม่จะทอลงก็มานอกิดดินทิ่มจะขังมันอืมลงมันเจือดปึ๊บลงเลยคุดลงต่อปึ๊บเลยคุดลงต่อเนาะยับลงยับลงอืมแบบแบบลักการแบบนั้นสิพี่น้องไอ้เพื่อนคุดอ่าคุดฉาบเนาะใช่แล้วมันสีดินมันเจือนมันสิงทอสิเมียงอืมโดยเอาสามาเถื่อนาเทื่อนนี่ยให้เห็น ได้ใส่เด้บ้นี้เนาะพี<ด>่้ดงเนาะเดี๋ยวว่าจันทร์ที่ใจค่าสีหายเพิ่อนค่าท่อก้อนพี่้องไยเนาะส่วนค้าคือค้าแห้งเดียวรอบหนาดอมในได้เด้อหนึง่งสองสามสี่หา้าหกอนันเท่าไรก็ไอ้บ่าวมากินเ็นสาวหน,นึง่งสองสามสี่หา้าหกเจ็ดอ่ะเนาะให้แปดเซ็นเลยเนาะเอาไว้ซื้ออัน เอ็มดงเอ็ม100ให้ทางอันสายเจาะเพิ่นนําพี่น้องเอ้อ้ายกี่ลองเนาะให้ลองลองลองเิงด้ลองเิงพี่น้อง้สายเจาะเพิ่นคก็พัด7 7็คือว่าจังั่นนบาดนี้เออมีแต่เปลี่ยนชื่อดุงเรืองไมีเงินใช้โดยเอ้ากะสําหรับเงินค่าท่อนี่กะเป็นของทางมวันสุิเเนาะ อขอบมอกขอบใจนําแม่วันชลเพชรนะช่วย,วอยมอกเสือลูกหลานน้องนุ่งกันไอ้ที่อยู่ดีมีแห้งแล้วขาหายกันซื้อถอซื้อ,อยังกันโดยเดินทางปลอดภัยสมบัติเจ้บบาประจันบุญกันดีโดยช่วย,ยดีมีแห้งคำคู่เด้อโดยซาถูเนาะกะขอให้ตัวนี้แล้วก,ก่อนเนาะเอาที่ระย่างก่อนพี่น้องไงทางเมย์เพิ่นนั่นซีดันดินให้อีกเนาะปั๊บนาลงหนาดินให้เล้วแล้วก็อยากให้เล่านั้น บอกเบื้งหัวเบื้งส่วนให้เนี่ยว่ามันกว้างห้อมสมได้เราเะล่าพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่งใหม่อีกก่อนเนาะบ่าไอ้ตั้งแต่ตัวนี้บ่โดยตั้งแต่เสาเนี้ไปฮอดพุ่นไปฮอดพุ่นจักเม็ดตัวนี้เนาะตัวนี้ทั้งหัวในสิบสองเม็ดสิบสองตัวนี้พี่น้องไปพี่ได้บาลนี่ไปพี่สิบแปดสิบสองคูณสิบแปดเนาะแล้วก็ทั้งนั้นสิบหกโอ้แสดงว่าแต่ละข้างนี่ยไม่ได้ซ้ำกันเลยโดยโอ้สิบสองสิบแปดสิบหกโดยโอ้ เงาเงาสิบแปดพี่น้องเไงทางกว้างนี่สิบหกทางแหลมนี่สิบสิบสอง๋อเป็นแบบนี้พี่น้องเไยเนาะที่ของเราก็ถือว่าพออยู่ได้เนาะแบบว่าบัวน้อยบัใหญ่พี่น้องเไยกะถือว่าดำรงชีวิตอยู่นี่ได้อยู่เนาะเลี้ยงไก่เลี้ยงกาปลูกผักปลูกหญ้าหรือว่าสั่งสาพัฒนาแล้วก็บสองคนคอลล์พี่น้องเไยเนาะเรื่องนั่นได้เรื่องคู่ครองอย่างนี้ มีบ่นางบ่มีบ่มีโดยบ่ได้มีบ่ได้คิดอยากมีอย่างยังบ่คิดอยู่กับบ่ไม่ไปเอาดอกอ๋อพี <c oughs> ่น <c oughs> ้องเไยเขาหยากเขาจนเลยอืมเขาจะมาคกกุ้มครอบครัวเขาโอ้อออโบัวเป็นยังเสนอกพี่น้องเนาะเขาพัฒนาเองก่อนเพิ่นเห็นไก,กนะ่กาละวุ้งแล้วเจ้าแตกหยาบหยาบได้เพิ่นอาชิดเลนมานำแกมีได้เนาะโดยโอ้ยโดยพี่น้องไงเอาขาดสิได้มันบินมากขึ้นอกเจ้าแล้วดอกพี่น้องไงเนาะ บ่ต้องหาพี่น้องเลยมีแต่พัฒนาแล้วก็เลี้ยงลูกให้เพิ่นเติบโตเนาะโดยโดยเอาจังสั้นมืน้นอ,อนีน้บวจันต์กะสิขอโตลาก่อนเนาะถ้าสร้างเพิ่นสิมาลุดมื้อใดถ้าขุดลงไปแล้วพ่อนา้าพ่อหนจ,จังได๋เดี๋ยวโทรหาบวจันต์อีกเด้อเนาะบวจันต์สิมาหาใหม่อีกเนาะสำหรับมื้อนี้เมื่อป้าแล้วเด้อโดย,โดยสบายดีไปสา่งพี่น้องเลยลาก่อนเนาะ อ่ะเนาะกะโอเคพี่น้องไงมือนี้กะมาเยี่ยมมายามแล้วกะมาจ่ายค่าทอ่อพี่น้องไงทางพอน้องต้นเนาะหรือว่าไอ้อ่านึงพี่น้องไงเนาะเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งซะอ่ากะสิได้นับหนึ่งไหม่เนาะชีวิตของเราว่าสันพี่น้องไงขุดไปน้ำ้วกะมุดไปน้ำน้ำก็ได้พี่นะ้องไงเนาะป้านักประดานำ้ำพี่น้องไงเนาะได้ไอ้ลองเทิงผลออกมาขุดมือนี้พี่น้องไงซอยอ่าง่ายรอแต่ ท่อว่าสันพี่น้องเลยเพื่อนว่าถ้ามีท่อแล้วก็เอาลงไปน้ำยับลงเลยเลยยับลงเลยเลยเราว่าเนาะพี่น้องเนาะสี่พยายามขุดให้ลึกที่สุดว่าสันพี่น้องเลยต้องใส่ความเร็วได้ตัวนี้เนาะเพราะว่าเราขุดซ่านี่น้ำมันที่ถ่วมหัวหลังพี่น้องเลยเอ่อต้องเอ่อขุดไว้ว่าสันพี่น้องเลยเนาะเอ้าจังไรก็ได้เต้พี่น้องเลยขอขอบคุณทางเมย์วันสุริเพชรคือเก่าเนาะที่เอ่อเข่ามาสดมาซวยทางครอบครัวของพ่อน้องต้นเนาะให้ มีอาชีพหรือว,ว่าให้ได้บ้านสวนหรือวว่าเศรษฐกิจพอเพียงว่าสันเนาะเป็นอีกหลังหนึ่งพี่น้องเลยกะรุ่น้ากันเนาะว่าสิเป็นอุปหังหนาตาแบบใดสิได้หอดใสพี่น้องเลยเนาะกะขึ้นอยู่กับความดูมันของทางพอน้องต้นแล้วเนาะเอาสำหรับวมือน,นี้บาจันไปก่อนพี่น้องเลยพ่อกันไหมอีกคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขสุขคนเด้อเนาะไปก่อนสบายดีเดอ้อ